สวัสดีครับคุณครับสวัสดีค่ะเป็นตจ้งใดือเขาข่าเขาแน่เด้อโอ้ยดีใจทั้งบนทั้งล่างมันนี้สักดินสักงอยอยู่แหมู่สองมือตรงานดีใจแห้งไหมอันเชือกันห้าแปดและก็กดีใจยูจะบ่แห้งปันไดเพราะว่าในเครื่องหนึ่งเนาะอันลงห้าแปดโอ้ห้าแปดใจเครื่องจะใจเครื่องก็ดีใจยูดอกกันว่าโอ้อันตามที่ผู้บอกยูว่าอันแปด ดมันฉิยวนทั้งหลังเนาะจะบนิบที่กับควางกับเนียนหาแปดอยู่ต่ะ่ามันหันได้เครึ่งก็เลยเลขบระท่านได้ออกดอกข้างบนก็เลยไปไหวยปูอีกมาปูลูกขอตัวเดียวสิบเก้าตัวเดียวโอ้ยอีพออีแม่พ่อออกสิบเก้าแม่คูเต้นกับดอสกันเลยใส่สู้หลักฐานในผมเบิ้งกันอนะสู้หลักฐานในผมเบิ้ง มันมันแม่นเลยสิเก้าว่าไหนไหนเดี๋ยวได้ผมเบ้างกันอ่ะค่ะสิบเก้าเด้อเอา้าแม่นอยู่ตัวน,นั้นอ่ะเออเอซี่ผู้ใดว่าของแม่คู่บ่มีสิบเก้ากับมึงคักๆเด้อค่ะที่นี่กับย่าผ้ากันเลื่อนพานให้มึงคักๆมึงให้มันจบคลิปแล้วสิได้ผู้ว่าตัวเลขของเพิ่นมีตัวใดแน่แล่ะกัิ่นเบ่าว,ว่าจังใดแน่บางครั้งต้นคลิปอาจจะเบ่ายังบ้านไหนจบใครคลิปมันกับสี อธิบายว่าเน้นนักตัวใดประมาณนี้มันสืบบุตรได้ผ่าดข่าวสารเนาะค่ะเพราะว่าทีมงานอของแม่คู่กับไล่กวนอยู่เนาะคะา่ะไล่เอ่อไล่ไล่ช่องเนาะค่ะกัให้เมืองเดินหลังเนาะค่ะเมืองเมืองเมืองเก็บให้ดีดีเนาะคะ่ะเอ่อแม่คู่แก่ข้าวเนี่ยเด้อค่ะว่าเห็นเห็นเนะคอมเมนต์มาหลายๆคอมเมนต์เนาะค่ะว่าเอ่อผ่ากันเฮ็ดเมฆขึ้นมาเป็นเรื่องจริงเด้อค่ะที ที่ทีทีมงานไปเหตุมาทายถ้ำตะละหม่องมีตะเลื่อง,องริงว่ามีการเมฆถ้าเมฆนางเทียเยื่นก็ได้ค่ะบอบจาเปลี่ยนต้องไปหาทายถ้ำม,มองหันมองนีเลยเนาะคะ่ะเปลืองนํามั่นอันนี้แม่คู่กับก็เมทีมงานหนงสีผ้ากันไปเนาะคะ่ะไปโดยเฉพาะเลขพญานานะคด้วยค่ะก็ติดสถานการ์ไวหลดเนาะคะ่ะเพราะว่าของเพื่อนีรอของแฉแน่นอนเนาะคะ่ะเช่งของคูดําก็คือกันเนาะคะ่ะ สิบเก้ามีคอมเมนต์มาเลขของแม่ครูไม่มีสิบเก้าเป็นว่านี่แหละค่ะสิบเก้า 19. อันนี้ก็บหาแปดแปดสวยที่สุดเนาะคะ่ะแล้วพ่นก็บ,บอกว่าแปดยูทั้งหลังเนาะคะ่ะถ้าเข้าจับจุดมองนี้ได้แปดยูทั้งหลังนี่เข้ากอาไปเนเลขลักหนวยเห็นไหมคะ่ะครับอ่าเลขลักอันไม่ก็ได้แล้วคะ่ะเลขลักอันไม่งวดนาก็ได้แล้วงวด,ดที่เกมา แม่คู่ก็บ,บอกอยู่แล้วว่าแปดอยู่หลักน่วยค่ะคือคือเพื่อนบอกว่ามันอยู่ทั้งหลังขาดขาดเป็นมนุษย์ของเห้านี่ก็คือถ้าถ้าว่าอยู่ข้างหลังมันสิเป็นรักน่วยกับผ้ากันจับเอาเดอ้อจังสี่เนาะค่ะแตนแม่คู่ก็บ,บอกแล้วว่าเพื่อนก็บ,บอกว่าแปดกับสองมันบ่มาน้ำกันเนาะคะ่ะแม่คู่กับป่าสื่อเด้แปดสองตัวแม่คู่ป่าสื่อเลยแม่คู่จะม่สื่อจังสี่ค่ะหาแปด อันนั้แปดหกจังสี่แม่ค่ะอันละกก็ห้าหกเจ็ดสี่แม่หกสองแม่คู่สื่อยูต่ว่าแปดสองนี่แม่คู่บอสือแม่คู่กับเวาลงคลิปพร้อมเนี่ยค่ะมาอันนี้มันเบามาแต่ว่ายู่ในนี่ให้วิ่นเอาแม่คู่บอกให้จับคู่เอาเนาะค่ะให้จับคู่เอาตัวนี้มันเป็นตัวเลขวิ่งถ้าบอต้องมาจับคู่ก็ได้ตัวนี be, oh, more, ้มันเป็นเลขวิ่งค่ะถ้าจ็คเครื่องอันนี้อันนี้อันนี้มันสีหลายคู่แม่ค่ะอันนี้ก็เป็นเลขวิ่งเนาะค่ะเอ่อ กะเขานะคะเลขวิ่งของเพื่อนมันกะมีทั้งแปดทั้งห้านะคะ่ะก็คือซีตัดซีกับบอมาเนาะ,ค,ะ,ะค่ะค่ะค่ะผู้ใดว่าของแม่คู่ก็มีสิบเก้ากับมึงเอาดีดีเด้อค่ะว่ามันมีบอม่มีทั้งสิบเก้าทั้งห้าแปดแปดค่ะห้าแปดตัวนี้เนาะค่ะหาแปดของแม่คู่กับหันนี้ของคู่ดำเนาะคะ่ะทานกับเมกตาให้ลูกซิดลูกหาเนาะคะ่ะก็คือเชิงข้าง่างข้างบนเนาะคะ่ะ แล้วเพิ่นกระเขีเนใต้คือตัวเน้นเนาะค่ะบะเมีนห้างก,ก็มาขีดนเด้ค่ะขีดแต่มือห้เลยห้มือแรกเขีดปั๊บโหลดแล้วเลขตัวนี้เนาะคะ่ะเลขตัวนี้ได้มาจังไดเนาะคะ่ะคือข้าบะไดเมกตัวเลขขึ้นมาเด้ค่ะนี่ค่ะอ,อ๋อตัวเลขที่แต่ละตัวที่ได้ขึ้นมาจะเป็นเลขคันทั้งนั้นเป็นเลขธนบัตรเนาะคะ่ะ<ม>เพิ่นสิเขียนห้มามาหาแถวเลขลักเป็นจังไดจังสี แล้วเพื่อนก็บ,บอกว่าไหระวางเลขกโกกับเลขเก่าเดี๋ยวปูสีมาบอกที่หลังเนาะค่ะคือเพ่นไหเลขกสีตูวมาแล้วเนาะค่ะเมื่อสุดท้ายเพื่อนกับมะไหนี่แหละค่ะมะไหสิบแปดเออมาไหสิบเก่าเนาะค่ะมะาไหสิบเก่ากับสามแปดเนาะค่ะอันนี้คือเลขสองตัวสุดท้ายเพื่อนเนาะคะ่ะเมื่อที่เข้าไปไทยายท่านยูปูสวยก็ได้เบากันเนาะค่ะได้เบากันว่าเออ อย่าอย่าลืมอย่าผ่าเนาะเลขสิบเก่าเลยค่ะม่นซิบเก่านี่คือมันตรงกันเนาะค่ะบ่วาทีมงานจะฝันถึงกุ้งกับสามคนเนาะค่ะเท่งเออบุญนั่งโชคเนาะค่ะล้กก็ไอคน,นมีโชคเนาะค่ะล้กก็ใจบุญเพิ่นฝันเนาะคะ่ะเพิ่นฝันอันเดียวกันเลยก็คือเห็นกลุ่มเนาะค่ะ ล่ะที่นี่ก็มาเขากับเบกพญานาคอีกแล้วก็มาเขากับปูดำอีกเนาะค่ะแม่คู่กับอัดนักอัดเติ่มเลยค่ะเด็กพญานาคค่ะเด็กพญานาคคนกับเก่าหนึ่งหนึ่งเก่าเนาะค่ะกัเขาเต็มเต็มได้ของเพิ่นก็ดีเทียนซิมซี่แมนค่ะหล่ะที่นี่แม่คู่กับไปขอปูพี่บุญเนาะค่ะแม่คู่กับเอเดียงซิมซี่ก็ได้สิบเจ็ดกับสิบเก้าเนาะค่ะโอ้แม่คู่ยังเสียดายอยู่เด้ยี่สิบใบ รัตตลีน่ะเนี่ยยี่สิบใบบ่ได้อามาน้าเนาะบ่ได้อามาโซ่ค่ะกับตั้งยี่สิบใบเสียดายอยู่เนาะค่ะที่นี่เข้ามาเมืองเนาะค่ะมาเมืองบางหวดนี่พู้สิตัดยีย่ยงไห่เนาะค่ะผั้กัดเนาะต่อไปนี่สิเป็นแนวท่าของหวดวันที่สองมันบะครับแมนค่ะ,นนะพู้ประธานในเขียนมันที่เนาะค่ะ หาบ่เป <ah> ็ค um ่ะอ่าเขียนอ่าเอ่อบ่เขียนเลยต้องมูจักก็บ่ได้นะเขียนเลยเขียนเเลยเขียนลงไว้ที่เขียนไนะอันนี้กนะอ่าเขียนวันที่เลยมเตอเลยเขียนทางใต้ก็ได้เพราะว่าเวลาส่งเพิ่นก็สิเขียนเพิ่นก็สิเขียนของเพิ่นอีกตัวนึงอยู่แล้ว ยนมองกลางๆมากกันก็ได้เพื่อนซีได้เห็นเออยนเพื่อให้เข้าใจตรงกันจ้าว่าให้รู้ตรงกันเนาะว่ามันเป็นงวดใดครับผมแล้วตัวตัดเพื่อนสียูอีกคือเกาบอนเนาะค่ะค่ะนี่เด้อค่ะเอาบันอันนี้คืองวดวันที่สองพฤษภาเนาะค่ะสองบอมี่เด้อค่ะบอมแมนซีเด้อค่ะ แต่แม่คู่จะถามอีกเนาะค่ะจะให้ลูกซิททามอีกว่าอาวดนี้ยังมี4บอแต่ทีลูกคือ2อเอาลอยน้ำแล้วเด้อนนะค่ะ2เอาไปลอยน้ำแล้วนะคะจ้าแ้วแที่นี่สวยที่สุดคือ0เนาะค่ะสวยที่สุดคือ0รลองคือ3เนาะค่ะสวยที่สุดหวดนี้คือ0เนาะค่ะเลขที่บ่เปลี่ยนไปใส่เลยก็คือหาก็บแปด เนาะคะ่ะหากับแปดศูนย์ศูนย์กับสามฟังนี่ดีนะคะ่ะศูนย์กับสามจะอยู่ข้างหน้าบ่าได้อยู่ข้างหลังไะเด้อคะ่ะศูนย์กับสามจะอยู่ข้างหน้าเดอ้อเพิ่นบอกเนาะคะ่ะถ้ามีอีหยังเปลี่ยนแปลงเนาะคะ่ะสําหรับเลขลักลเดี๋ยวแม่พูดสิบอกเนาะคะ่ะแม่พูดจะบอกว่าเพิ่นจะบอกจังไรคนสิ่อบอกจังไรเพราะว่าอองวดงวดเมื่อกี้นี่ก็ว่าพลาดสำรับเลข อยู่ข้างนาหน้าข้างหลังงวดก้อนกับ่อผาดเดี๋ค่ะงวดก้อนถึงจะบ่เขาแต่ว่าเลขลักของเพื่อนนี่ะที่เพื่อนบอกว่าอยู่หนอยู่หลังนะบ่พผาดเดี๋ค่ะหมายถึงหลักหน่วยหลักสิบไม่พลาดเนาะค่ะงวดที่แล้วนี่คือกันแปดครับอยู่ข้างหน้านี่ก็คือจะเป็นหลักสิบเพราะว่าเป็นหลักร้อยเนาะคับเนาะแมนค่ะเป็นเป็นหลักสิบเนาะค่ะส่วนมากจะเป็นหลักสิบกับหลักหน่วยเนาะงวดที่แล้วเพื่อนบอกว่าแปดกับสองอยู่ข้างหลัง จังสี่เนาะคะ่ะก็คือเปีมันก็อยู่ด้านหลังเนาะคะ่ะมันออกหาเปีเนาะแต่ว่าอันนี้ศู 3, นะะ 3, ย์กับสามตังเด้อค่ะศูนย์กับสามยูทั้งหนาเนาะคะ่ะอยูทั้งหนาเด้ออันนี้เออ่ขาตีความหมายก็จะเป็นลักซิปเด้อค,ค่ะค่ะสำหรับเลขลักของกูดำเนาะเอ่ออีกประมาณเออ่มือสองมื่นนี่แหละคะ่ะเขาจะส่งเอาเลขซีโต้เนาะคะ่ะแม่พูดที่ก่อนเหน่ากันเนาะแม่นค่ะเป็นซีโต้คือคืออเ่อ,อ คือคือแบบนี้ไหมคะ่ะซีตัวขอทราบอันนี้คือเลขซีตัวอันนี้จะเอิ้นเลขซีตัวของปูดะะํเนาะค่ะอ่างวดหนึ่งห้าจีส่งสองเทือเนาะคะ่ะก็คือส่งเอาตัวนี้แล้วก็ส่งเอาตัวนี้เนาะคะ่ะส่วนตัวนี้เพิ่นจะมาบอกในนิมิตเลยเนาะคะ่ะคือเลขออกปุ๊บอา่ามู่สามารถเห็นแหละเพิ่นก็จะบอกตัวใดอยู่ทั้งหน้าหรืออยู่ทั้งหลังอันนี้ก็เป็นอ่ความเสือ่อส่วนส่วนตัวของแม่ฆู่เนาะคะ่ะ คือเคารพนับถือเพนนะะเอลินเนาะค่ะแล้วก็ที่ที่ไปครอบคู่มากค่อนข้างที่จะเห็นชัดเจนเนาะคะ่ะออไม่มาโซ่ค่ะอันนี้คือคือเลขซีตัวเนาะค่ะหวัวต่อไปสิเอาเลขซีตัวจ,จังสี่ล่ะมาให้เนาะคะ่ะอันนี้ก็คืองวดเลขตัวย,ย้งยอยงเพลินละ ค่ะเาขเลขสองเด้อค่ะเลขดับคือเลขสองเอาไปร้อยน้ำพ่นว่าเลขสองเนาะค่ะส่วนเลขซีแม่คู่ถามก่อนเด้อค่ะเพราะว่าเออมันต้องมีคนสอบถามให้เนาะค่ะเพราะว่าแม่คู่ถามแม่คู่เองไม่ได้เนาะค่ะเออเขาเขาส่งเองแล้วก็ถามเองไม่ได้เนี่ยค่ะค่ะก็เลยสิให้เพนถามว่าค่ะห้าิเส่นซีสามารถเล่นได้บ่วประมาณประหยัดไปอีรีได้ค่ะ ประหยัดลงได้เยอะหละกัารหลายๆสำนักยึดติดของปูดำกับมีดเนี่ยค่ะยึดติดอัะไรที่ค่ะคือข่านเจ้าว่าถ้าปูดำหนึ่งตัดอี่งยังส่วนมากสีบมาสมมติว่า,าข่านเจ้าคำนวณได้ําเป็นซีเก้าังสี่เนาะค่ะหรือซีเจ็ดซี H C. หกซีหาสี่ทานเจ้าสีตัดทิมขัานเจ้าตัดทิมแล้วท่านเจ้าสีเอาอตัวอื่นที่เป็นตัวเด่น่ะมาให้มาให้ให FC. เอฟซียังเสียมากกับประหยดัดลงไปอีกเนาะค่ะจังแม่คู่เนี่ยจังแม่คู่ที่ผู้ใดสิเป็นเอฟซีหรือว่าติดตาม เนาะค่ะติดตามทางช่องหรือว่าติดตามทางทีมงานอยู่นี่ก็จะบอกว่าซีไม่มาบอต้องซีซีบอต้องจับเลยเนาะค่ะบอแมนมาเข้าจะมาเวาตอนเลขออกแล้วคือไายท่ำกับบอแมนไายท่ำเทล่าทั้งเดียวจบกับบอแมนเนาะค่ะเฮ็ดแล้วเฮ็ดอีกเฮ็ดแล้วเฮ็ดอีกสัมผัสแล้วสัมผัสอีกเนาะค่ะให้ช่องนั่นช่องนี้อยู่ ยาว่าเด้อค่ะยาว่าวา่าอันนี้บอมี่อันนั้นบอมี่มึงให้ดีมึงให้จบเนาะค่ะไอทีเขา้าบอกแนวทางไปนําเสนอแนวทางเข้ากับอยากให้เอซีทุกทุกทุกคู่ทุกคนเนาะค่ะ,ะได้โชคได้ลาบเนาะค่ะจังจังหวัดน,นี่ไม่คู่ดีใจได้ค่ะเพราะว่าหลายๆคนกลับมาหาพ่อแม่เนาะค่ะมาลดดำดาหัวพ่อแม่มาหาหลูกหาเต่เนานะค่ะกลับมาเงื่อนับแหงหาอยากเนาะ พ่อมาหอดบ้านเนาะคะ่ะท่านเจ้าได้โชคได้ลาบได้มีเงินกลับไปอีกแล้วมีเงินไวหวพอแมอ่อยู่กินกับลูกกับหลานอีกแม่นะคู่ดีใจเนาะคะ่ะนี่แหละก็คือแนวทางดีๆสำหรับทีมงานสำหรับแม่คู่ได้มอบให้กับเอฟซีเนาะคะ่ะแต่ว่าแม่นะคู่ขอลองอย่างหนึ่งเนาะคะ่ะคอมเมนต์สุภาพเนาะคะ่ะกับมึงคลิปให้มันจบ เนาะค่ะมึงอย่ามึงอย่าเลื่อนผ่านเนาะค่ะดูให้จบคลิปเนาะค่ะคุณจะได้อ่ช็อตดีๆเด็ดๆเนาะค่ะข้าวสารจะได้บ๊อบาดเนาะค่ะค่ะคครับ่ะเอาสำหรับอ่าตัวเลขจะได้มากสำนีกนมันบ๊อไม่เต็มแมนค่ะอ่าเดี๋ยวจะมี่ยังกระสีความเกินไหกระสีตามอีกเที่ยวนึงแมนค่ะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ไว้สำนีกนแต่ฝากคุณแม่คู่ครับผมขอบคุณครับ